สีสันเมืองไทย
นะ
จะบอกให้
วันนี้น่าจะบอกให้ของเรานะครับเดินทางรอนแรมกันมาที่น้ำตกตาดโตนอยู่ในอุทยานแห่งชาติตาดโตนของเขตอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมินะ
ครับ
วันนี้เป็นฤดูฝนเพราะฉะนั้นน้ำที่เห็นมันจะเหลืองน้ำมันเหลืองเพราะบัญชะดินโคลนลงมา แล้วก็อุทยานแห่งชาติตาดโตนมีพื้นที่ประมาณ
100,000
130,000 กว่าไร่และมาเที่ยวกันได้ทุกวัน
มาได้ทุกวันครับ
กลางคืนมาค้างได้
กลางคืนก็ค้างได้ติดต่อที่ศูนย์บริการได้กลางคืน
นะ กลางคืนกลางวันไม่มีหยุดเสาร์อาทิตย์
ไม่มีหยุดเสาร์อาทิตย์ครับ
เสาร์อาทิตย์ที่คนยิ่งมาเลย
เสาร์อาทิตย์คนเยอะครับ
เห็นไหมครับ
แนะนำนักท่องเที่ยวให้มาเที่ยวอุทยานแห่งชาติน้ำตกตาดโตนนะครับ ให้มาเล่นได้ครับ
เนาะ
น้ำต้นนี้ก็น้ำจะ หน้าฝนก็น้ำจะขุ่นนิดหน่อยครับ ถ้าหน้าหนาวหน้านั่นสงกรานต์น้ำจะใสดีครับ
ยิ่งมายิ่งแบบว่ามีอะไรหลาย ๆ อย่างเปลี่ยนแปลงในที่นี้คือสถานที่สะอาดสะอ้านขึ้นเป็นระบบระเบียบขึ้น
เนาะก็จัดการดีเนาะ
ค่ะ
แนะนำว่าน่าจะมาที่นี่ น่าจะเป็นเวลาที่เหมาะสม แล้วก็พาเด็กๆมาด้วยก็ประทับใจค่ะ
น้ำตกที่มากมนต์เสน่ห์และมีสีสันอีกแห่งหนึ่งของประเทศไทยคือ
น้ำตกตาดโตน
พลังซอฟต์พาวเวอร์ของน้ำตกตาดโตน มันคือมนต์เสน่ห์แห่งเมืองชัยภูมิเมืองเจ้าพ่อพญาแลที่ทุกคนควรต้องมานะ
จะบอกให้ครับ
<laughs> น้ำตก วิหกโบกบินหลากหลาย ขอเชิญหญิงชาย มาเที่ยวเบิ่งชมกัน น้ำตกตาดโตน
น้ำตกตาดโตนใสสะอาด
สีสันเมืองไทย